อาหารไทยมั่นใจได้แค่ไหนว่าไทยแท้ ทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง มัสมั่น ส้มตำ หรือต้มยำกุ้ง แต่ละเมนูถือได้ว่าเป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียง ทั้งในประเทศและดังไปไกลระดับโลก ในฐานะของอาหารไทยที่มีรสชาติอร่อย และมีวิธีการปรุงที่เฉพาะตัว หรือแม้กระทั่งบางเมนู ก็ได้รับการยกย่องให้เป็นเมนูอร่อยระดับต้นๆของโลก แต่เราจะมั่นใจได้อย่างไรว่า อาหารไทยที่เรารู้จักนั้น ไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้แอดจะชวนไปรู้จักที่มาของทั้งอาหาร และส่วนประกอบในอาหารไทยว่า แท้จริงแล้ว ต้นตอมาจากไหนบ้าง มัสมั่น แกงแก้วตา หอมยี่หร่า รสร้อนแรง น้ำแกงสีจัดจ้าน และรสชาติสุดเข้มข้น ที่เป็นเอกลักษณ์ที่ใครๆก็นึกถึง แกงมัสมั่น เป็นอาหารที่เคยได้รับการยกย่องจาก ซี เอ็น เอ็น Go ว่าเป็นเมนูอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก และยังอยู่ในกาพย์เห่ชมเครื่องคาวหวาน บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ไม่แปลกเลยที่หลายๆคนจะคิดว่านี่คืออาหารไทยแท้ๆ แต่ที่จริงแล้ว มัสมั่นเป็นอาหารที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารมาลายู โดยคาดว่าน่าจะเข้ามาในช่วงสมัยพระนารายณ์มหาราช นำเข้ามาโดยแขกเจ้าเซน หรือแขกเปอร์เซียที่เข้ามาค้าขายในสมัยนั้น ได้เข้ามาตั้งรกราก และได้เผยแพร่วัฒนธรรมอาหารในสมัยอยุธยา โดยมัสมั่นในสูตรดั้งเดิม จะมีรสชาติออกเค็มและมัน ในขณะที่มัสมั่นในสูตรแบบไทย จะออกรสหวาน เค็ม มัน กลมกล่อม จึงไม่น่าแปลกใจที่จะถูกยกย่องให้เป็นอาหารที่อร่อยติดอันดับโลก พริก เมื่อพูดถึงอาหารไทย สิ่งที่หลายๆคนนึกถึง นอกจากความอร่อยแล้ว นั่นก็คือรสชาติที่เผ็ดจัดจ้านจนเป็นเอกลักษณ์ จนทำให้เข้าใจกันไปว่า พริกเป็นพืชพื้นเมืองบ้านเราที่มีมานานแล้ว แต่แท้ที่จริงแล้ว พริกเดินทางมาถึงบ้านเราในช่วงสมัยอยุธยา ในช่วงปลายรัชสมัยของพระนารายณ์มหาราช โดยแท้จริงแล้ว ต้นกำเนิดของพริกมาจากทางอเมริกากลางและอเมริกาใต้ โดยพริกได้ออกเดินทางจากบ้านเกิด กระจายความเผ็ดจัดจ้านไปทั่วโลก โดยปีเตอร์มาทิว หนึ่งในคณะเดินเรือของคริสโตเฟอร์โคลัมบัส ส่วนพริกที่เดินทางมาสู่ประเทศไทยนั้น คาดว่าน่าจะมาจากกลุ่มชาวอินเดียที่เข้ามาค้าขายในบ้านเรา แล้วก่อนหน้านี้คนไทยกินเผ็ดได้อย่างไร จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์พบว่า รสชาติเผ็ดในอาหารก่อนหน้านี้ น่าจะมาจากพริกไทย และกลุ่มสมุนไพรที่ให้รสเผ็ดอย่างดีปลี กานพลู หรือมะแขวน ซึ่งพริกไทยนั้นเราก็ได้รับเข้ามาจากอินเดียเช่นเดียวกัน มะละกอ พูดถึงพริกแล้ว ขอไปถึงอีกวัตถุดิบหนึ่ง นั่นก็คือ มะละกอ ที่ก็มีที่มาน่าสนใจ เพราะเมนูส้มตำของบ้านเรา ก็ถือเป็นอาหารไทยที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่ที่มาของมะละกอนั้น คาดว่าน่าจะมีถิ่นกำเนิดมาจากที่เดียวกันกับพริก นั่นก็คือแถบอเมริกากลางไปจนถึงอเมริกาใต้ โดยมะละกอเดินทางมาถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และได้รับความนิยมในแถบมะละกา ก่อนที่จะเข้าสู่เมืองไทยในช่วงสมัยอยุธยา โดยที่มาของชื่อมะละกอ นั่นก็มาจากถิ่นที่มา ก็คือมะละกานั่นเอง แล้วส้มตำล่ะ มาจากไหน จากหลักฐานที่เก่าที่สุดที่พอจะค้นพบได้ มาจากการบันทึกในวรรณคดีนิราศบางยี่ขัน โดยคุณพุ่ม ความตอนหนึ่งที่ได้บรรยายถึงการตามเสด็จ พระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้านารีรัตนา ไปยังวังบางยี่ขัน ซึ่งเป็นที่พำนับของเจ้าจันทรประทีปผู้ครองเมืองมุกดาหาร ก็มีบันทึกไว้ว่าได้มีการจัดสำรับส้มตำ และยังให้รายละเอียดเพิ่มเติมว่า ส้มตำนั้นเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมในเวียงจันทร์และในแถบภาคอีสานอีกด้วย ผัดไทยมีคำว่าไทยพ้องอยู่ในชื่อ จนทำให้ใครหลายๆคนคิดว่าอาหารชนิดนี้แหละ ถือเป็นอาหารประจำชาติของเราที่แท้จริง แต่จริงๆแล้วที่มาของคำว่าผัดไทย นั้นประยุกต์มาจากก๋วยเตี๋ยวผัดแบบของจีน โดยผัดไทยเกิดขึ้นในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ในครั้งที่จอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ได้มีนโยบายการลดการบริโภคข้าวในประเทศ เนื่องด้วยสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ ข้าวราคาแพง จึงได้รณรงค์ให้หันมารับประทานก๋วยเตี๋ยวผัด แต่เนื่องด้วยกระแสชาตินิยมในตอนนั้น ทำให้มีการดัดแปลงก๋วยเตี๋ยวผัด โดยปรุงรสให้จัดจ้าน เปรี้ยว หวาน เค็ม ถูกปากคนไทย พร้อมด้วยการเติมกุ้งแห้ง ถั่วป่น ใบกระเทียม หัวปลี ถั่วงอก วัตถุดิบที่หาได้ง่าย จนกลายมาเป็นก๋วยเตี๋ยวผัดไทย ตามการเปลี่ยนชื่อจากสยามมาเป็นไทยในตอนนั้น เมื่อเวลาผ่านไปจากชื่อยาวๆเรียกยาก จึงหดสั้นเหลือแค่เพียงผัดไทยในที่สุด ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง เมื่อพูดถึงขนมมงคลของไทย ขนมตระกูลทอง น่าจะเป็นชื่อแรกๆที่ทุกคนคุ้นหู ไม่ว่าจะเป็น ทองหยิบ ทองหยอด และฝอยทอง ซึ่งหลายๆคนอาจจะทราบแล้วว่า ขนมตระกูลทองนี้ไม่ใช่ของไทยแท้ แต่ที่มานั้นมาจากไหน ขนมตระกูลทองนั้น ทั้งทองหยิบ ทองหยอด ฝอยทอง นั้นมีต้นกำเนิดมาจากเมืองอาไวรู ประเทศโปรตุเกส โดยขนมกลุ่มนี้จะนิยมรับประทานกับขนมปัง หรือรับประทานกับขนมเค้ก โดยขนมกลุ่มนี้เข้าสู่เมืองไทย ในช่วงรัชสมัยพระนารายณ์มหาราชแห่งกรุงศรีอยุธยา โดยผู้ที่นำเข้ามาก็คือ หญิงสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นโปรตุเกส นามว่ามาริอา กิยูมา ดิปริยา หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในชื่อ ท้าวทองกีบม้า หัวหน้าห้องเครื่องต้นที่ทำอาหารเลี้ยงต้อนรับคณะทูตจากฝรั่งเศสในยุคนั้น และหลังจากนั้นก็มีขนมในตระกูลทองที่ถูกปรับประยุกต์โดยคนไทยอีกมากมายตามมา โดยมีหัวใจหลักของขนมชนิดนี้ก็คือ ไข่เป็ดแดง แป้ง และน้ำตาล สังคมไทยเป็นสังคมที่รับเอาวัฒนธรรมที่หลากหลายจากหลากหลายชนชาติมาปรับประยุกต์เข้าด้วยกันอย่างลงตัว ดังนั้นการจะตัดสินว่าอะไรคือไทยแท้ นั่นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่า การเรียนรู้ที่จะรู้จักปรับตัว และปรับประยุกต์สิ่งต่างๆให้เข้ากับตนเอง เหมือนดังเช่นอาหารไทยที่ถูกปากและถูกใจ ทั้งคนไทยและคนทั้งโลก